หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันก่อนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ เมื่อก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาแล้ว ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็คือทางจอร์จี้ซูดาคอฟดาวเตะตัวเก่งของทางชัคตาโดเน็ตแต่ในตอนนั้นการย้ายทีมดังกล่าวก็ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะทีมเรามุ่งมั่นกับการเดินหน้าการเซ็นสัญญากับทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนมาจากทางเรอัลโซเซียดาดแต่สุดท้ายเราก็ประสบความล้มเหลวในดีลดังกล่าวไปด้วย แม้กระนั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Losing the เดอะ ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาระบุเลยว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เตรียมรื้อฟื้นแผนการในการไล่ล่าตัวทางซูดาคอฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว และโอกาสก็ดูเหมือนว่าจะเปิดกว้างกว่าครั้งไหนๆเมื่อทางเอเย่นส่วนตัวของเขาอย่างทางยาดิมชัปลี่ก็ได้ออกมารับลูกในข่าวดังกล่าวข้างต้น และยืนยันว่านักเตะในความดูแลของเขาเองก็อยากจะย้ายไปอยู่ทางพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน จอร์จี้เป็นนักเตะที่มีอนาคตที่สดใสมากๆเลยนะ ชัปรีกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์กับทาง Standard Sport เขาก็เหมือนอย่างนักฟุตบอลส่วนใหญ่ทั้งหมดนั่นแหละที่ต่างก็อยากจะไปลงเล่นในการแข่งขันระดับท็อปของทวีป มันเป็นเรื่องปกตินะกับการที่เราจะได้เห็นนักเตะสักคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาอย่างเป็นมืออาชีพ ก่อนหน้านี้ตัวของเขาเองก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในศึกเวทีเกาโชเซเรียอาและยังมีทีมอื่นๆอีกที่แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาด้วย แต่ในตอนนี้มันดูเหมือนว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกก็มีความสนใจอย่างจริงจังในตัวของเขาเหมือนกันผมมั่นใจเลยว่าเมื่อเราทุกอย่างพร้อมที่จะเดินหน้าตัวของทางจอร์จี้เองก็จะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรในระดับท็อปแต่ตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อสโมสรนั้นออกมาได้ เราเองก็รู้ดีจากประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาว่าในชีวิตของเราทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ในตอนนี้เราเป็นนักเตะของทางชัคตาก็จริง แต่เราเองก็พร้อมสำหรับข้อเสนอที่จะเข้ามา นั่นหมายความว่าหากมันมีความเป็นไปได้ตัวของเขาเองก็พร้อมที่จะน้อมรับสำหรับการย้ายไปอยู่สู่ลีกระดับท็อป ทั้งนี้ทางด้านชัคตาโดเน็ตเองก็มีการตั้งค่าตัวของทางซูดาคอปเอาไว้ที่ตัวเลข 55 ล้านปอนด์ ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่กลายมาเป็นอุปสรรคใหญ่ของทีมเราในการเดินหน้าไล่ล่าลายเซ็นของเขาในครั้งนี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูในตำแหน่งแบ็กซ้ายกันบ้าง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุด หลังจากเรากำลังมองหาตัวตายตัวแทนในระยะยาวสำหรับทางแอนดรู โรเบอร์สันที่เขาก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพ และฟอร์มส่วนตัวของเขาก็ตกลงไปตามลำดับ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาระบุเลยว่าหนึ่งในตัวเลือกที่ทีมของเราหมายตาอยู่ก็คืออัลฟองโซ เดวิสแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากเจ้าตัวเองกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้ว ในตอนนี้เจ้าตัวก็ยังคงปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปและด้วยวัยเพียง 24 ปีทำให้เขาสามารถจะใช้งานได้อีกในระยะยาวด้วย ด้านแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังก็ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับทาง Losing the Kop ดังกล่าวข้างต้นเมื่อเขาระบุออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลเองพร้อมที่จะอ้าแขนรับโอกาสดังกล่าวเอาไว้ด้วยสองมือของเรา มันมีกระแสข่าวออกมาจากในประเทศเยอรมันว่าตอนนี้ทางอัลฟองโซ เดวิสตัดสินใจปฏิเสธการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนะดังนั้นเห็นได้ชัดเลยว่ามันจึงกลายมาเป็นโอกาสสำหรับทีมอื่นๆที่จะเดินหน้าการพูดคุยกับเขาไบลี่กล่าว มันยิ่งกว่าเป็นการเปิดประตูที่อ้าซ่าเสียอีกนะและลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะกระโดดคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ มันชัดเจนอย่างยิ่งเลยว่านี่มันเป็นโอกาสที่ดีเกินกว่าที่เราจะปล่อยให้มันผ่านไปได้ อย่างไรก็ตามในรายของเดวิสก็ไม่ใช่นักเตะคนเดียวที่อยู่ในเป้าหมายของทีมเราสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพราะปัจจุบันเราก็ยังมีตัวเลือกอยู่อีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นทางแอนโทนีโรบินสันของทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มและรวมไปถึงมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางบอร์นมัธอีกด้วย เมื่อฟังเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้วและล่าสุดมันก็มีกระแสข่าวลือจากทางคอร์ตออฟไซด์ที่มีการอ้างว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เริ่มต้นเปิดการเจรจากับทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปอยู่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์หน้า แหล่งข่าวได้เปิดเผยกับทางคอร์ตออฟไซด์ว่าคู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงของทางลิเวอร์พูลอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังแสดงความสนใจในตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาของพวกเขาอยู่คอร์ตออฟไซด์ระบุ พวกเขาได้เริ่มต้นการพูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะไปแล้วด้วย และมันยังคงต้องรอคอยดูกันต่อไปว่าสถานการณ์มันจะพัฒนาไปเช่นไรและอย่างไรกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังมองหาตัวตายตัวแทนสำหรับตำแหน่งแบ็คขวา หลังจากฟอร์มการเล่นของไคลวอลเกอร์ได้ตกลงมาตามลำดับ หนึ่งในชื่อที่อยู่ในลิสต์ลำดับต้นๆของพวกเขาก็คือทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเอง ขณะเดียวกันทางบาร์เซโลนาก็หมายตานักเตะรายนี้อยู่ด้วย พวกเขาต้องการแบ็คขวาที่มีคุณภาพเข้ามาแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งกับทางชูสคูนเดแต่นักเตะของทางลิเวอร์พูลเองก็ยังได้รับความสนใจจากทางเรอัลมาดริดอยู่ด้วย อีกสโมสรหนึ่งที่ก็แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาก็คือทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่อยากจะได้ตัวเขาไปเป็นตัวตายตัวแทนของทางอัคราฟฮาคิมี อย่างไรก็ตามแม้จะมีกระแสข่าวลือออกมาเช่นนั้น แต่หากเรามาดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ตัวเลือกของทางเทรนต์ในตอนนี้ที่เป็นไปได้มากที่สุด ก็มีอยู่แค่2ทาง ก็คือการเลือกอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไป หรือจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริด ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดพาดพิงมาถึงอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันไปแล้ว เราจะกลับมาดูมุมมองของทางลิเวอร์พูลของเรากันบ้างต่อเรื่องดังกล่าวว่าเราคิดเห็นเป็นประการใดกัน เมื่อทางทีมทอล์กอีกสื่อชื่อดังก็มีการระบุออกมาเลยว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ยังคงผ่อนคลายเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นเรื่องสัญญาของทางเทรนต์ดังกล่าว เพราะแม้มันจะมีข่าวลือหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆถึงความสนใจจากสโมสรนั้นสโมสรนี้แต่ผู้บริหารของทีมเรายังคงมีความมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วตัวของนักเตะจะเลือกต่อสัญญาและฝากอนาคตระยะยาวของเขาเอาไว้ในทีมแอนฟิลด์ต่อไป ระหว่างการเจรจากันภายในทีมของผู้บริหารเราเองมันไม่ได้มีข้อสงสัยเลยว่าตัวของเทรนต์จะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือไม่แต่สิ่งที่พวกเขามีการหารือกันก็คือเมื่อไหร่ที่นักเตะจะยอมเซ็นสัญญาต่างหาก แน่นอนว่าหากข่าวดังกล่าวข้างต้นนี้เป็นจริงมันก็จะถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราเพราะตัวของเทรนต์เองก็เป็นเหมือนหนึ่งในสัญลักษณ์ของสโมสรเลยก็ว่าได้หลังจากเขาเป็นนักเตะที่อยู่กับสโมสรเดียวมาตลอดเส้นทางอาชีพของเขาแล้วก็เป็นนักเตะท้องถิ่นในเมืองลิเวอร์พูลอีกด้วย ปัจจุบันตัวของเขาเองก็ถูกตีมูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะเอาไว้สูงถึง 66.4 ล้านปอนด์และหากเราต้องเสียเข้าไปแบบไร้ค่าตัวตอนหมดสัญญานั่นก็จะถือเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของทีมทั้งในแง่ของการตลาดและเรื่องสภาพจิตใจของบรรดาแฟนบอลทั้งหลายด้วย นี่คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผู้บริหารของทีมเราจะไม่ยอมปล่อยให้สถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นเกิดขึ้นและพวกเขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ภายใต้อำนาจของพวกเขาเองในการจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้กับทีมของเรา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องเงินเงินทองทองที่กำลังจะไหลเข้าสู่สโมสรของเราเพิ่มเติมกันบ้าง เมื่อทางคีธไวเนสอดีต CEO คนดังของทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าก็ออกมาเปิดเผยเลยว่าโมเดลการทำธุรกิจใหม่ภายใต้ชื่อ Netflix of Football จะเป็นดีลที่สามารถจะสร้างรายได้ให้กับลิเวอร์พูลของเราเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมถึง 4 เท่าตัวจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด พรีเมียร์ลีกในตอนนี้กำลังจัดการเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของพวกเขาอยู่นะ ไวเนสกล่าว โมเดลของพวกเขาณช่วงเวลานี้มันมีความแข็งแกร่งมากๆเลย และในตอนนี้มันก็มีการพูดถึงสิ่งที่พวกเขามักจะเรียกกันว่า Netflix of Football สำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีก ปัญหาก็คือมันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในช่วงแรกที่คุณสร้างมันขึ้นมา กว่าที่จะรวบรวมคนเข้ามา Subscribe ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลากินระยะเวลา 2 หรือ 3 ปีด้วยกัน ซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่พวกเขาจำเป็นจะต้องจ่ายออกไป การดำเนินการมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงมากเลยนะ เพราะพวกเขาเองต้องมีการจ้างบรรดา commentator เข้ามาร่วมทำงาน แล้วแต่ละทีมก็ต้องเข้ามาทำงาน production ร่วมกัน เพื่อทำให้เคสนี้สามารถเกิดขึ้นเป็นความจริงได้ แต่ผมก็มองว่าเรื่องเหล่านี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาราว 3 ปีข้างหน้า แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ ที่นอกจากจะกินเรื่องของระยะเวลาแล้ว มันก็จำเป็นจะต้องใช้เงินทุนมหาศาล แต่ในทิศทางตรงกันข้ามหากคุณมองถึงผลลัพธ์ในระยะยาว เราเองต่างก็รู้ดีว่าหาก Netflix of Football สำหรับพรีเมียร์ลีกสามารถเกิดขึ้นได้จริง มันจะเป็นโมเดลทางธุรกิจใหม่ที่สามารถจะทำรายได้จากการถ่ายทอดสด และรวมถึงรายได้ในการออกสื่อโทรทัศน์ให้กับสโมสรต่างๆ สูงขึ้นมากกว่าเดิม 2 เท่า 3 เท่า หรือแม้กระทั่ง 4 เท่าตัวเลยทีเดียว หากดีลนี้ประสบความสำเร็จจริง ผมคิดว่านี่แหละคือแนวทางที่พวกเขากำลังดำเนินไปนะ เราจะได้เห็นกันว่าท้ายที่สุดแล้วดีลนี้จะออกมาเป็นเช่นไร แต่มันจะกลายมาเป็นการพลิกโฉมหน้าของธุรกิจฟุตบอลไปอย่างแท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ